สวัสดีค่ะ มาเด้อมื้อนี้กินตำบักหุ่งง่ายๆ ไปพ้อปิ้งไก่อยู่แถวนั่นแหละตลาด แซ่บ มื้อนี้ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดนู่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ โอ๊ย นี่ละกินตรงกินตำ ว่าไป มาเด้อจ้ะ ได้หลายไม้อยู่ เอาลงบ่หมด นั่น ผู้ถ่ากิน หูโตเด้ <laughs> ว่าสิมานั่งอยู่หม่องใดสิได้กิน ซิมเบิ่งก่อน แซ่บๆ นำกันจ้ะ ตำเอง เอาให้เจ้าที่ก่อน เดี๋ยวสิฮ้อง ปิ้งไก่อยู่นำตลาดไหม ปิ้งไก่คนหลายๆ ไหม คนหูเดียว ครับ มัก แผะกำลังมัน ลวกผักบุ้ง ลาวเขา ลวกผักบุ้งแซ่บๆ ไม้ละ 10 บาท พอซื้ออยู่เด้ เพราะหยัง ตัว 10 ปีก่อน 10 บาท ตัว 10 บาทมา ตัวไหนเนี่ย ก็อยากฮ้องดูหลายถอนเฮือคนกินอยู่ แต่เห็นว่าเป็นไอดอลไอแดนแน่ก็บ่ได้อะ อยากกินเนาะ อย่าเด้อ มื้อนี้เฮามีคดีกันอยู่เด้ เวลาหิวมาขอกิน เวลานอนไปอยู่กับผู้อื่น <laughs> ม่วนเอาอีกจักบาทก่อน มีทั้งลวกกับสด ม่วนเอาซะก่อน